มวยไทยศิลปการต่อสู้ที่ยิ่งใหญ่ รากเหง้าของชาติไทยที่หยัดยืนผ่านกาลเวลามาอย่างยาวนาน มวยไทยไม่ใช่แค่การต่อสู้ แต่มันคือซอฟต์พาวเวอร์ที่นำพาชื่อเสียงไทยสู่เวทีโลก ลูกหลานไทยจะต้องสืบทอด จะต้องรักษาเพื่อให้มวยไทยยังคงเกรียงไกรและงดงาม เพื่อให้โลกได้ประจักษ์ถึงศิลปะไทยที่ยิ่งใหญ่ ตราบชั่วนิรันดร์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต 4 และสถานศึกษาในสังกัด ขอเป็นส่วนหนึ่งในการสืบสานมรดกโลก อันทรงคุณค่านี้
ใช้ทั้งศอกทั้งเข่าใช้เขย่าขยมและเตะตวัดกลับเหมือนจระเข้ใช้ถอนหางฟาดตีศัตรู รู้อย่างศิลปะที่มานะอดทนต่อสู้ฝึกกระบวนท่ามวยชั้นครูดูไม่เหมือนมวยใดๆนี่คือศิลป์และศาสตร์คืออำนาจของการต่อสู้ที่รุนแรงน่าชมน่าดูถ้าเป็นมวยไม่อันตรายสอนให้ลูกให้หลานเห็นตำนานของความยิ่งใหญ่มวยอดีตยอดมวยไทยใครเป็นใครควรจดจำ
เราคนไทยรักแม่ไม้มวยไทย สืบและสานไว้ให้ยั่งยืนยาวนานลูกและหลานรู้ตกทอดมาไกล ไทยได้เป็นไทยแม่ไม้มวยไทย
ใช้ทั้งศอกทั้งเข่าใช้เขย่าขยมและเตะตวัดกลับเหมือนจระเข้ใช้ถอนหางฟาดตีศัตรูรู้อย่างศิลปะที่มานะอดทนต่อสู้ฝึกกระบวนท่ามวยชั้นครูดูไม่เหมือนมวยใดๆพระมหากษัตริย์ยอดขุนศึกโบราณการมาต่างฝึกมวยไทยสู้พม่าสู้ศัตรูผู้คิดทำลายความเข้มแข็งทางใจมาจากความแข็งแกร่งทางกายศิลปะแม่ไม้มวยไทยรวมกู้ชาติกู้แผ่นดิน
เราคนไทยรักแม่ไม้มวยไทย สืบและสานไว้ให้ยั่งยืนยาวนานลูกและหลานรู้ตกทอดมาไกล ไทยได้เป็นไทยแม่ไม้มวยไทย
แม่ไม้มวยไทย จระเข้ฟาดหาง เพชรกวาดล้านหนุมานถวายแหวนมนโทนังแทนหากห่วงไอยลา แม่ไม้มวย ไทย จระเข้ฟาดหาง สอดใส่มาลาบาทาลูกหักมอนยันหลักและสีกดยา ไม่มวยไทย จระเข้ฟาดหาง เพชรกวาดล้านหนุมานถวายแหวนมนโพนังแทนหากห่วงไอยลา ไม่มวยไทย จระเข้ฟาดหาง สอดใส่มาลาบาทาลูกหักมอนยันหลักและสีกดยา
เราคนไทยรักแม่ไม้มวยไทย สืบและสานไว้ให้ยั่งยืนยาวนานลูกและหลานรู้ตกทอดมาไกล ไทยได้เป็นไทยแม่ไม้มวยไทยเราคนไทยรักแม่ไม้มวยไทย สืบและสานไว้ให้ยั่งยืนยาวนานลูกและหลานรู้ตกทอดมาไกล ไทยได้เป็นไทยแม่ไม้มวยไทย